Hello everyone, welcome back to toeic Expert สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่รายการสอนภาษาอังกฤษ toeic Expert รายการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วข้อสอบ TOEIC ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอแค่มีกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆก็จะสามารถทำข้อสอบได้ แล้วถ้าซ้อมบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ ไม่แน่คุณอาจจะเป็น toeic Expert ตามชื่อรายการนี้ก็ได้ อยู่กับผมอาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ เราก็จะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์นะครับ เพื่อมาติวข้อสอบ TOEIC กัน อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ เอ็ม โอ อี Rio Thai Net เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาตะลุยข้อสอบกันเลย วันนี้คือ episode ที่ สามสิบสาม แล้วนะครับ ในส่วนของ incomplete sentences incomplete sentences ก็คือจงทำให้ประโยคสมบูรณ์ ข้อสอบแนวนี้ก็จะทดสอบไวยากรณ์หรือคำศัพท์ บางข้อทดสอบไวยากรณ์ บางข้อทดสอบคำศัพท์ แต่ก็จะมีบางข้อนะครับที่ทดสอบทั้งไวยากรณ์และคำศัพท์ไปพร้อมๆกัน มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อที่หนึ่งโจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า if I don't get more money I will dot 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 อีกรอบนะครับ if I don't get more money I will dot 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 ลองทำความเข้าใจกับตัวโจทย์ ถ้าฉันไม่ได้เงินมากกว่านี้ ฉันจะจุดจุดจุด มีสี่ตัวเลือกครับ to quit, quit, quitting แล้วก็ to quitting สำหรับคนที่จะทำข้อนี้ได้จะต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่า modal verbs modal verbs คืออะไรต่อไปนี้ ถ้ามีคุณครูสอนภาษาอังกฤษพูดถึง modal verbs ให้ผู้คุณผู้ฟังนึกถึงช้างม้าวัวควายนะครับ ช้างม้าวัวควาย นี่คือเทคนิคในการจำนะครับ ช้างก็ได้แก่ shall แล้วก็ should ม้าได้แก่ may might แล้วก็ must วัวได้แก่ will would would rather ควายได้แก่ can could แถมสองตัวก็คือ ought to แล้วก็ had better ที่แถม ought to กับ had better เพราะว่าสองตัวนี้ให้ความหมายคล้ายๆกับ should เราก็เลยถือว่าสองตัวนี้เป็น modal verb ไปด้วยนะครับกฎคืออะไรกฎคือ modal verb หรือช้างม้าวัวควายจะต้องตามด้วย infinitive infinitive คือ verb แบบไม่ผัน ยกตัวอย่างนะครับ will นะครับ will ถือเป็น modal verb เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องตามมาจะต้องเป็น infinitive ยกตัวอย่าง I will send you the book.
I will send you the book สังเกตนะครับ will เป็น modal verb ส่วน send S E N D ตัวเนี้ยเป็น infinitive เป็น verb แบบไม่ผัน ดังนั้น I will send you the book จึงพูดได้จึงถูกไวยากรณ์ แปลว่าฉันจะส่งหนังสือเล่มนั้นให้กับคุณ เราไม่สามารถพูดว่า I will send you the book พูดไม่ได้ เพราะว่า sent S E N T อันเนี้ยไม่ใช่ infinitive อันนี้ก็จะกลายเป็น verb สอง หรือ verb สาม พูดไม่ได้ I will sending you the book I will sending you the book พูดไม่ได้ เพราะว่า sending เป็น verb เติม ing ย้ำนะครับ infinitive คือ verb เดิมๆ ไม่มีการเติม ไม่มีการเปลี่ยนใดๆ I will to send you the book I will to send you the book ประโยคนี้ก็พูดไม่ได้นะครับ ประโยคนี้ก็พูดไม่ได้ เพราะว่าตรงกลางระหว่าง modal verb กับ infinitive เราไม่ต้องการ to เราไม่ต้องการ to เพราะฉะนั้นพูดไปเลย I will send you the book นะครับ ก็กลับไปที่ข้อหนึ่งของเรา ข้อหนึ่งของเรานะครับ อยากให้คุณผู้ฟังวงกลมคำว่า will หนาๆเลย วงกลมคำว่า will หนาๆ will เป็น modal verb เพราะฉะนั้นข้างหลัง will ต้องการ infinitive ข้อใดเป็น infinitive ให้ตอบข้อนั้น The answer is B คำตอบคือข้อ B นั่นเอง คำตอบคือ quit เพราะว่า quit เป็น infinitive ข้ออื่นผิดแน่นอนอย่างข้อ A to quit to quit ผิดตรงที่มี to หน้า quit อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ เราไม่ต้องการ to ตรงกลางระหว่างตัว modal verb กับตัว infinitive ข้อ C quitting quitting เป็น verb เติม ing ไม่ใช่ infinitive ส่วนข้อ D to quitting to quitting เห็น to ผิดแน่นอนนะครับ จึงตอบไม่ได้คำตอบคือข้อ B นะครับ ลองพูดเต็มๆทั้งประโยค If I don't get more money I will quit If I don't get more money I will quit ถ้าฉันไม่ได้เงินมากกว่านี้ ฉันจะลาออกนะครับ ประโยคนี้ก็สามารถใช้ขู่บริษัทได้ ใช้ขู่เจ้านายได้ ถ้าไม่ได้เงินมากกว่านี้นะ ผมขอลาออกนะครับ อันนี้เรามาดู modal verb ตัวอื่นๆมั่งดีกว่า เพราะว่า modal verb เนี่ยมันไม่ได้มี will ตัวเดียวถูกต้องไหมครับ เรามาดูการใช้ shall กันดีกว่า shall เนี่ยใช้กับ I หรือ we เท่านั้นนะครับ ใช้กับ I หรือ we เท่านั้น I shall send you the book I shall send you the book แปลว่าฉันจะส่งหนังสือเล่มนั้นให้กับคุณ shall แปลว่าจะใช้กับ I หรือ we แต่ว่ามันเป็นภาษาที่โบราณนะครับ อาจารย์ก็เลยวงเล็บคำว่า old fashioned ให้ old fashioned แปลว่าโบราณก็คนไม่ค่อยพูดแล้วนะครับ ถ้าจะพูดจะก็แนะนำใช้ will ดีกว่า I will send you the book ปัจจุบันนะครับ shall จะใช้ในประโยคคำถามนะครับ จะใช้ในประโยคคำถามเป็นการเสนอความคิดเห็น เช่น shall I send you the book shall I send you the book เป็นการเสนอความคิดเห็นนะครับ ให้แปลว่าให้ผมเนี่ยส่งหนังสือให้กับคุณดีไหม ให้ผมส่งหนังสือให้กับคุณดีไหม เป็นการเสนอความคิดเห็นนะครับ ต่อไปลองลอง มาดู should นะครับ should ก็เป็น modal verb นะครับ แปลว่าควรนะครับ แปลว่าควรใช้แนะนำ You should send me the book. You should send me the book. คุณควรส่งหนังสือเล่มนั้นให้กับผม เป็นการแนะนำ ตัวต่อไป may กับ might โอเค may กับ might เนี่ยใช้แทนกันได้ แปลว่าอาจจะนะครับ แปลว่าอาจจะใช้เมื่อผู้พูดไม่มั่นใจ ยกตัวอย่าง He might send me the book. He might send me the book. เขาอาจจะส่งหนังสือเล่มนั้นให้กับผม ผู้พูดไม่มั่นใจก็เลยใช้ might เราสามารถใช้ may แทน might ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถพูดว่า He may send me the book. He may send me the book. ตัวต่อไป must นะครับ must แปลว่าต้องใช้บังคับนะครับ ใช้บังคับ You must send me the book. You must send me the book. คุณต้องส่งหนังสือเล่มนี้ให้กับผมนะ เป็นการบังคับ ต่อไป would นะครับ would จริงๆ would เนี่ยมันมีหลายการใช้ขอเสนอแค่หนึ่งการใช้พอนะครับ would สามารถใช้กับการสมมตินะครับ ใช้กับการสมมติแปลว่าจะนะครับ If I were you, I would send him the book. If I were you, I would send him the book. สมมุติถ้าสังเกตเวลาแปลพูดคำว่าสมมติถ้าออกมา สมมติถ้าผมเป็นคุณ ผมจะส่งหนังสือเล่มนั้นให้กับเขา สมมุติว่าผมเป็นคุณ ผมจะส่งหนังสือเล่มนั้นให้กับเขานะครับ ย้ำนะครับ would เนี่ยแปลว่าจะ แต่จะใช้กับการสมมุติ ต่อไป would rather would rather ฝรั่งเวลาพูดก็จะละนะครับละ would นะครับละ would จริงๆ ไม่ถึงกับละ แค่เปลี่ยน would เป็นเสียง d d d ก็เป็น d แล้วก็ rather เช่น I'd rather send him the book. I'd rather send him the book. คำว่า would rather เนี่ยมันแปลว่าอยากทำมากกว่า มีสองอย่างให้เลือกทำอยากทำแบบเนี้ยมากกว่าอีกแบบนึงอะ I'd rather send him the book. ฉันอยากส่งหนังสือให้กับเขามากกว่านะ ต่อไป can ก็แปลไปเลยว่าสามารถ I can send you the book. I can send you the book. ฉันสามารถส่งหนังสือให้กับคุณได้นะ จริงๆ เวลาฝรั่งพูดเนี่ยเขาจะบีบเสียง can เป็นเสียง can เพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ฟังพูดลองพูดเร็วๆ I can I can แทนที่พูดว่า I can พูดเร็วๆว่า I can I can I can send you the book นะครับ เวลาพูดถ้าพูดแบบนี้ ตัวต่อไป could โอเค could แปลว่าสามารถในอดีตนะครับ แปลว่าสามารถในอดีตจริงๆ could มีหลากหลายการใช้ ขอเสนอการใช้แค่ข้อเดียวก่อนนะครับ แปลว่าสามารถในอดีต เช่น Sorry, I couldn't send you the book. Sorry, I couldn't send you the book. ขอโทษนะครับ ผมไม่สามารถส่งหนังสือให้กับคุณได้ในอดีตคำว่าในอดีตก็อาจจะหมายถึงเมื่อวาน สัปดาห์ที่แล้ว เดือนที่แล้วอะไรก็ว่าไป Sorry, I couldn't send you the book yesterday. อย่างเงี้ยใส่ yesterday เข้าไปได้ ขอโทษนะครับ ผมไม่สามารถส่งหนังสือให้กับคุณเมื่อวานได้ เอาจริงๆ ถ้าอยากจะเรียน grammar นะครับ คุณผู้ฟังจะต้องมีหนังสือดีๆ สักเล่มหนึ่ง อาจารย์เดียวขอแนะนำหนังสือ grammar ชื่อว่า English Grammar in Use ผู้เขียนคือ Murphy นะครับ ลองไปหาซื้อมาฝึกทำได้ เป็นหนังสือ grammar ที่ดีมากๆเลย Alright, let's go to number two ไปข้อ สอง กันดีกว่า ลองทำความเข้าใจกับโจทย์ก่อน โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า they refuse dot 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 the problem. They refuse dot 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 the problem. ค่อยๆแปลครับ พวกเขาปฏิเสธ จุดจุดจุดปัญหานั้น ขอส่งเสริมนะครับ เวลาเจอ the นะครับ ให้พูดคำว่านี้หรือนั้นออกมา the problem the problem ปัญหานี้ก็ได้ ปัญหานั้นก็ได้ ตัวเลือกก็จะมี discuss, discussing, discussed แล้วก็ to discuss สำหรับคนที่จะทำข้อนี้ได้ต้องรู้ความแตกต่างระหว่าง to infinitive กับ gerund นะครับ to infinitive กับ gerund ต่างกันอย่างไร คุณผู้ฟังแปลให้มันต่างกัน แล้วจะรู้เองว่าเมื่อไหร่ต้องใช้ to infinitive เมื่อไหร่ต้องใช้ gerund ต่อไปนี้ถ้าเจอ to infinitive ให้แปลว่าที่จะจุดจุดจุดต่อไปนี้ถ้าเจอ gerund ให้พูดว่าการจุดจุดจุดตัวอย่างมาครับ to play เป็น to infinitive ภาษาไทยที่จะเล่น playing เป็น gerund การเล่น to eat ที่จะกิน eating การกิน to speak ที่จะพูด speaking การพูด to swim ที่จะว่ายน้ำ swimming การว่ายน้ำ to walk ที่จะเดิน walking การเดิน to use ที่จะใช้ using การใช้ to do ที่จะทำ doing การทำ to have ที่จะมี having การมี to be ที่จะเป็น ที่จะอยู่ being การเป็น การอยู่ to invest ที่จะลงทุน investing การลงทุน ต่อไปเรามาดู verb นะครับที่มักจะตามด้วย to infinitives verbs that are followed by to infinitives เช่น decide นะครับ decide แปลว่าตัดสินใจมักจะตามด้วย to infinitive ดูตัวอย่างครับ I decided to walk home. I decided to walk home. ฉันตัดสินใจที่จะเดินกลับบ้าน ประโยคนี้ถูกแล้วเพราะว่า to walk เป็น to infinitive เราไม่สามารถพูดว่า I decided walking home พูดไม่ได้นะครับ จริงๆ ลองแปลเป็นภาษาไทยออกมา เราอาจจะรู้ได้ตัวเองว่ามันพูดไม่ได้ I decided walking home ฉันตัดสินใจการกลับบ้าน มันมีความแปลกๆ บางอย่างแทนที่พูดว่าฉันตัดสินใจการกลับบ้าน ให้พูดว่าฉันตัดสินใจที่จะเดินกลับบ้าน เพราะฉะนั้นที่จะเดินกลับบ้าน ก็ต้องเป็น to walk home ไม่ใช่ walking home นะครับ ต่อไป want ตามด้วย to infinitive. I wanna eat a hamburger. I want to eat a hamburger. เห็นไหมครับว่าหลัง want ใช้ to eat ได้ เพราะว่า to eat เป็น to infinitive เวลาแปลพูดออกมาเลย ฉันต้องการที่จะกิน hamburger สังเกต to eat เป็น to infinitive พูดคำว่าที่จะออกมาที่จะกินนะครับ ที่จะกิน ไม่สามารถพูดว่า I want eating a hamburger ต่อไป refuse แปลว่าปฏิเสธ I refuse to play the game สังเกตหลัง refuse ใช้ to play ได้ เพราะว่า to play เป็น to infinitive ภาษาไทยพูดออกมาเลยครับ ผมขอปฏิเสธที่จะเล่นสังเกตนะครับ to infinitive พูดคำว่าที่จะออกมา เพราะฉะนั้น to play ที่จะเล่น ผมขอปฏิเสธที่จะเล่นเกมนั้น ห้ามพูดว่า I refuse playing the game ต่อไปนะครับ pretend แปลว่าเสแสร้งแกล้งทำนะครับ เสแสร้งแกล้งทำตัวอย่าง she pretended to cry she pretended to cry ผู้หญิงคนนั้น แกล้งที่จะร้องไห้ ผู้หญิงคนนั้นแกล้งที่จะร้องไห้ทำไมถูกล่ะ เพราะว่า to cry เป็น to infinitive พูดได้ถูกต้อง ห้ามพูดว่า she pretended crying she pretended crying พูดไม่ได้ เอาจริงๆ ลองแปล she pretended crying เป็นภาษาไทย ผู้หญิงคนนั้นแกล้งการร้องไห้ มันก็จะมีความแปลกๆบางอย่าง เราไม่น่าจะพูดว่าแกล้งการร้องไห้ เราควรจะพูดว่าแกล้งที่จะร้องไห้ ฟังดูดีกว่าเยอะนะครับ ต่อไป promise แปลว่าสัญญา she promised to come she promised to come to come ทำไมถูก เพราะว่า to come เป็น to infinitive อยู่หลัง promised ผู้หญิงคนนั้น สัญญาที่จะมานะครับ ผู้หญิงคนนั้นสัญญาที่จะมา สังเกต to come เป็น to infinitive พูดคำว่าที่จะออกมา ไม่สามารถพูดว่า she promised coming มันมีความแปลกๆ ลองแปล she promised coming เป็นภาษาไทย ผู้หญิงคนนั้นสัญญาการมา สัญญาการมามันแปลกๆ เราควรจะพูดว่าสัญญาที่จะมาสิครับ ต่อไปเรามาดู verbs that are followed by gerunds verb ที่ต้องตามด้วย gerund นะครับ เช่น verb enjoy enjoy แปลว่าสนุกกับมีความสุขกับ เช่น I enjoy playing tennis I enjoy playing tennis playing ถูกแล้ว เพราะว่า playing เป็น gerund อยู่หลัง enjoy นะครับ แปลออกมาเลยครับ ผมเนี่ยมีความสุขกับการเล่นเทนนิส เห็นไหมครับ playing เป็น gerund พูดคำว่าการออกมา การเล่น เราไม่สามารถพูดว่า I enjoy to play tennis ลองแปลเป็นไทยแล้วก็จะรู้เลยว่ามันแปลกๆ ฉันมีความสุขที่จะ มันก็แปลกๆ เอาแบบมีความสุขกับดีกว่า มีความสุขกับการเล่นนะครับ ต่อไป keep นะครับ keep แปลว่าทำต่อไป you have to keep walking you have to keep walking walking เป็น gerund ถูกต้องแล้ว แปลตรงตัว คุณต้องทำการเดินต่อไป พูดคำว่าการออกมานะครับ walking ไม่สามารถพูดว่า you have to keep to walk พูดไม่ได้ suggest นะครับ suggest แปลว่าแนะนำให้ทำ นี่คือคำแปลนะครับ ต่อไปนี้ครับเวลาแปล suggest อย่าแปลว่าแนะนำเฉยๆ ให้คุณผู้ฟังแปลเต็มๆว่าแนะนำให้ทำ เพราะว่าถ้าคุณผู้ฟังแปลแบบนี้คุณผู้ฟังจะรู้เองว่ามันจะต้องตามด้วย gerund ตัวอย่างมาครับ I suggest telling the truth I suggest telling the truth ฉันขอแนะนำให้ทำการพูดความจริง ฉันขอแนะนำให้ทำการบอกความจริง เห็นไหมครับ telling เป็น gerund เพราะฉะนั้นพูดคำว่าการออกมาด้วยนะครับ telling the truth การพูดความจริง การบอกความจริง ไม่สามารถพูดว่า I suggest to tell the truth I suggest to tell the truth พูดไม่ได้นะครับ ลองแปลเป็นไทยออกมาครับ ฉันแนะนำให้ทำที่จะมันก็มีความแปลกๆแล้วนะครับ พูดไม่ได้ ต่อไป avoid นะครับ avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยง ตัวอย่าง you should avoid talking to her you should avoid talking to her คุณควรหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับผู้หญิงคนนั้น คุณควรหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับผู้หญิงคนนั้น talking เป็น gerund ถูกแล้วคำว่าการออกมา ห้ามพูดว่า you should avoid to talk to her พูดไม่ได้ ต่อไป consider นะครับ consider แปลว่าพิจารณาถึง หรือพิจารณาว่าจะทำอะไรทำนองนั้น He's considered starting his own business. He's considered starting his own business. Starting เป็น gerund ถูกแล้ว เพราะว่าอยู่หลัง considered อยู่นะครับ แปลตรงตัวเลย เขาได้พิจารณาว่าจะทำการเริ่ม เห็นไหมครับ starting เป็น gerund พูดคำว่าการออกมาการเริ่มนะครับ เขาได้พิจารณาไปทำการเริ่มธุรกิจของเขาเอง ห้ามพูดว่า he's considered to start his own business พูดมิได้นะครับ กลับไปตอบข้อ สอง กันดีกว่า ข้อ สอง นะครับ ในโจทย์คุณผู้ฟังเจอคำว่า refuse ใช่ไหมครับ refuse วงกลมหนาๆขีดเส้นใต้หนาๆเลยคำว่า refuse แปลว่าปฏิเสธ เวลาเราพูดเราพูดว่าปฏิเสธที่จะทำสิ่งนั้น ปฏิเสธที่จะทำสิ่งนี้ที่จะนะครับที่จะแสดงว่าเราต้องการ to infinitive ข้อไหนเป็น to infinitive ให้ตอบข้อนั้น ซึ่งมีข้อเดียวที่เป็น to infinitive ก็คือข้อ D the answer is D the answer is to discuss ลองพูดเต็มๆนะครับ They refuse to discuss the problem. They refuse to discuss the problem. แปลไปเลย พวกเขาขอปฏิเสธที่จะพูดถึงปัญหานี้นะ พวกเขาขอปฏิเสธ ที่จะพูดถึงปัญหานี้นะ to discuss พูดคำว่าที่จะออกมาครับ ที่จะพูดถึง จริงๆ synonym ของ to discuss ก็คือ to talk about to talk about เราสามารถพูดว่า they refuse to talk about the problem ก็พูดแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ Okay, let's go to number three ไปข้อ สาม กันเถอะ ข้อ สาม โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า Mister Anderson hasn't been dot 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 for the team อีกรอบนะครับ Mister Anderson hasn't been dot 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 for the team ดูตัวเลือกกันดีกว่านะครับ มี select selected selective and selection แน่นอนครับ คนที่ทำข้อนี้ได้ต้องมีความรู้ด้านไวยากรณ์ มีตัวช่วยนะครับ อยากให้คุณผู้ฟังวงกลม Been หนาๆเลย been ที่อยู่ในโจทย์นะครับ been ก็คือ verb to be เทคนิคที่จะให้ก็คือแบบนี้ครับ สิ่งที่ตามหลัง verb to be ได้นะครับ สิ่งตามหลัง verb to be ได้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง verb to be บวก noun หรือ adjective สอง verb to be บวก preposition สาม verb to be บวก verb เติม ing และ สี่ verb to be บวก verb ช่องที่สามนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ verb to be บวก noun หรือ adjective verb to be จะแปลว่าเป็นนะครับ ถ้าอยู่หน้า noun หรือ adjective ย้ำอีกทีนึงนะ verb to be จะแปลว่าเป็นเวลามันอยู่หน้า noun หรือ adjective เช่น he is a teacher he is a teacher นะครับ is ก็คือ verb to be a teacher คือคำนามอยู่ด้วยกันได้อยู่แล้วพูดคำว่าเป็นออกมาเขาเป็นคุณครูคนหนึ่งนะ They are students they are students พวกเขาเป็นนักเรียน The movie was boring the movie was boring สังเกตนะครับ was เป็น verb to be แล้วก็ boring เป็น adjective อยู่ด้วยกันได้นะครับ แปลว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่น่าเบื่อ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่น่าเบื่อ We were late we were late นะครับ were เป็น verb to be late เป็น adjective พวกเราไปสายนะครับ พวกเราไปสาย He will be angry he will be angry be คือ verb to be angry เป็น adjective ก็อยู่ด้วยกันได้ เขาจะโกรธนะ เขาจะโกรธนะ ต่อไปเรามาดู verb to be บวก preposition กันดีกว่า ถ้า verb to be อยู่หน้า preposition ให้แปลว่าอยู่นะครับ ให้แปลว่าอยู่ I am at work am คือ verb to be ส่วน at เป็น preposition เพราะฉะนั้นต้องพูดคำว่าอยู่มานะ ฉันอยู่ที่ทำงาน He has been in Thailand for more than a month. He has been in Thailand for more than a month. Been เป็น verb to be in เป็น preposition พูดคำว่าอยู่มา เขาอยู่ในประเทศไทยแล้ว เป็นเวลามากกว่า หนึ่ง เดือน ต่อไปเรามาดู verb to be บวก verb เติม ing ถ้าคุณผู้ฟังเจอ verb to be บวก verb เติม ing ให้พูดว่ากำลังนะครับ เช่น we are watching a movie on Netflix we are watching a movie on Netflix พวกเรากำลังดูหนังเรื่องหนึ่งบน Netflix อยู่นะครับ I was walking home when it started to rain I was walking home when it started to rain ฉันกำลังเดินกลับบ้าน ตอนที่ฝนเริ่มตกลงมา I'll be working when you arrive I'll be working when you arrive ฉันจะกำลังทำงานอยู่นะ ตอนคุณมาถึง ฉันจะกำลังทำงานอยู่นะ ตอนคุณมาถึง พูดง่ายคือ ตอนคุณมาถึงเนี่ย ภาพที่คุณจะได้เห็นคือ ฉันกำลังทำงานอยู่ นี่คือ verb to be บวก verb เติม ing พูดคำว่ากำลังออกมา ต่อไปเรามาดู verb to be บวก verb ช่องที่ สาม ถ้าคุณผู้ฟังเจอ verb to be บวก verb ช่องที่ สาม ให้พูดคำว่าถูกจุดๆๆนะครับ ถูกจุดๆๆตัวอย่าง The room is cleaned every Sunday the room is cleaned every Sunday ห้องนี้ถูกทำความสะอาดทุกๆวันอาทิตย์ English is spoken in Australia English is spoken in Australia ภาษาอังกฤษถูกพูดในประเทศออสเตรเลีย The car is going to be fixed next week. The car is going to be fixed next week. รถคันนี้จะถูกซ่อมสัปดาห์หน้า ย้ำนะครับ be ก็คือ verb to be ส่วน fixed เป็น verb ช่องที่สามพูดคำว่าถูกมา รถคันนี้จะถูกซ่อมสัปดาห์หน้า โอเค กลับไปที่ตัวโจทย์เลยนะครับ ตัวโจทย์เลย มาเลยครับในโจทย์นะครับ เราเจอคำว่า been นะครับ เราเจอคำว่า been ข้อไหนคือคำตอบข้อไหนใส่เข้าไปแล้ว make sense ที่สุดคำตอบมาครับ The answer is B ต้องตอบข้อ B นะครับ ถึงจะ make sense ที่สุด ลองพูดเต็มๆ Mister Anderson hasn't been selected for the team. Mister Anderson hasn't been selected for the team. Been คือ verb to be ส่วน selected เป็น verb ช่องที่สามพูดคำว่าถูกออกมา คุณ Anderson เนี่ยไม่ได้ถูกเลือกนะครับ คุณ Anderson ไม่ได้ถูกเลือกเข้าทีม โอเค let's go to number four ไปข้อ สี่ กันดีกว่านะครับ ข้อ สี่ โจทย์ว่าอย่างไร The internet dot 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 changed the way we work. อีกรอบนะครับ โจทย์บอกว่า the internet dot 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 changed the way we work. คราวนี้ดูตัวเลือกนะครับ มี has มี have มี to have แล้วก็มี having. Has, have, to have แล้วก็ having ขอบอกเลยสองข้อที่ผิดแน่ๆคือข้อ C และข้อ D เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตามโครงสร้างภาษาอังกฤษเนี่ย เราไม่สามารถเอาประธานมาตามด้วย to infinitive หรือประธานตามด้วย verb ing ได้ ให้คุณผู้ฟังตัดข้อ C กับข้อ D ทิ้งก่อน มันผิดแน่ๆ เหลือข้อ A กับข้อ B คุณจะพูดว่า the internet has blah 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 หรือ the internet have blah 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 จริงๆข้อนี้ง่ายมากนะครับ ข้อนี้ทดสอบไวยากรณ์เรื่อง subject verb agreement subject verb agreement สำหรับเรื่องนี้นะครับ ให้คุณผู้ฟังท่องสองประโยคนี้พอเลย ประโยคแรก the sun goes down อีกประโยคหนึ่ง the stars come out ท่องสองประโยคนี้พอนะครับ The sun goes down, the stars come out. สังเกตไวยากรณ์ the sun ดวงอาทิตย์กี่ดวงครับ ดวงเดียว เพราะฉะนั้น goes ต้องลงท้ายด้วยตัว s เราไม่สามารถพูดว่า the sun go down ผิด The stars come out แน่นอนคุณผู้ฟัง the stars ในจักรวาลมีหลายดวงนะครับ เพราะฉะนั้น come ห้ามเติม s เราไม่สามารถพูดว่า the stars comes out กฎของ subject verb agreement คือถ้าประธานไม่ลงท้ายด้วยตัว s verb ลงท้ายด้วยตัว s เช่น the boy is, the boy does, the boy has, the boy plays, the boy walks, the boy eats. ในทางกลับกัน ถ้าประธานลงท้ายด้วยตัว s ตัวกริยาจะไม่ลงท้ายด้วยตัว s เช่น the boys are, the boys do, the boys have, the boys play, the boys walk, the boys eat นะครับ ตามนี้เลย ก็แนะนำให้คุณผู้ฟังนะครับ ไปฟังเพลงชื่อว่า Glad You Came ร้องโดยวง The Wanted นะครับ เปิด YouTube เลย พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่า Glad You Came by The Wanted คุณฟังก็จะได้ยินประโยคที่พูดว่า the sun goes down แล้วก็ the stars come out จริงๆ การฟังเพลงภาษาอังกฤษก็เป็นวิธีเรียนภาษาอังกฤษที่ดีวิธีหนึ่งเลย เราก็จะได้ศัพท์ได้ไวยากรณ์อะไรมากมายไปหมดเลยนะครับ โอเค let's go to number five มาดูข้อที่ ห้า กันดีกว่า ข้อที่ ห้า นะครับ โจทย์ว่าอย่างไร Nobody dot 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 eighteen is allowed to buy alcohol. Nobody dot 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 eighteen is allowed to buy alcohol ค่อยๆ แปลโจทย์ครับ โจทย์บอกว่าไม่มีใครเลย จุดจุดจุดสิบแปด สิบแปด ในที่นี้คืออายุ สิบแปด ไม่มีใครเลยจุดจุดจุดอายุ สิบแปด ได้รับอนุญาตให้ อยากให้คุณผู้ฟังขีดเส้นใต้ is allowed to นะครับ is allowed to สังเกต allowed ลงท้ายด้วย ed ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น verb ช่อง สาม ต่อไปนี้ถ้าคุณผู้ฟังเจอ verb to be allowed แล้วก็ to เนี่ยให้แปลว่าได้รับอนุญาต ให้ทำสิ่งนั้นได้รับอนุญาตให้ทำสิ่งนี้ ไม่มีใครเลยจุดๆอายุ สิบแปด ได้รับอนุญาตให้ซื้อเหล้าตัวเลือกนะครับ ก็จะมี to มี in มี at แล้วก็มี under นะครับ ทดสอบการใช้ preposition to เนี่ยแปลว่าไปสู่ in แปลว่าใน at แปลว่าที่ under แปลว่าใต้ ใส่ข้อไหนแล้ว make sense ที่สุดให้ตอบข้อนั้น เราก็อยากจะพูดว่าไม่มีใครเลย ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ต่ำกว่า สิบแปด ได้รับอนุญาตให้ซื้อเหล้า เราอยากได้คำว่าต่ำกว่า สิบแปด ต่ำกว่า สิบแปด เราจะพูดว่า to eighteen in eighteen at eighteen หรือ under eighteen คำตอบคืออะไรครับ คำตอบคือข้อ D under ลองพูดเต็มๆครับ Nobody under eighteen is allowed to buy alcohol. Nobody under eighteen is allowed to buy alcohol. จริงๆ ข้อนี้ถ้าแปล preposition ออกก็ น่าจะตอบได้นะครับ ก็น่าจะตอบได้ ไม่ได้ทดสอบไวยากรณ์ขนาดนั้นสำหรับข้อนี้นะครับ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับ ห้า ข้อวันนี้ เห็นไหมครับว่าจะมีบางข้อที่ยากบางข้อที่ง่ายปนๆกันไป ข้อไหนรู้สึกยากก็แนะนำให้ไปฟังรายการย้อนหลังนะครับ อย่าลืมนะ คุณผู้ฟังสามารถฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอ็ม โอ อี radio thai dot net อยากให้ทวนบ่อยๆ ซ้อมบ่อยๆ แล้ววันหนึ่งก็จะเก่งได้ สำหรับวันนี้ก็จะต้องขอลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ See you next week.